สวัสดีครับพวกเราชาว HUG LEFT PRODUCTION นะวันนี้พวกเราจะมาทายตัวละครในอนิเมะกัน โดย คนที่ทายนั้นก็คือ
ผมเองแบงค์ครับ เย
ครับ
้
คุณแบงค์จากกรีนแมมบ้านะครับ ขอตัวอย่างเสียงกรีนแมมบ้าสักประโยคหนึ่งได้ไหมครับ
โอ้โหกัปตันแบ็คคอนดอร์
โอ
ประมาณนี้แหละครับผม
โอเคครับผม ครับวันนี้ของพวกเราก็จะมาทายอนิเมะกันนะครับผมโดยกฎจะมีอยู่ว่า คุณแบงค์นั้นจะมีโอกาสตอบได้สองครั้งนะครับถ้าครั้งแรกผิดก็ยังมีโอกาสตอบครั้งที่สองนะครับผม
อ๋อ
ซึ่งเราจะมีทั้งหมด10ตัวละคร
ถือว่าเป็น อย่างนี้
ถ้าคุณแบงค์ ตอบไม่ถึงตอบได้ไม่ถึง7ตัวนะครับ คุณแบงค์ก็จะโดนบทลงโทษนะครับผม คุณแบงค์อยากรู้บทลงโทษไหมครับหรือว่าอยากรอดู
เออผมว่าไปเอาท้ายเกมดีกว่าครับผม
ก่อนครับ อ่าโอเคนะครับผม ได้ครับงั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับมาครับไปที่อนิเมะตัวที่หนึ่งเลยครับ
อือหือเปิดมานะครับผม ตัวอะไรครับเนี่ย
ครับ
แม่ช่างเป็นตัวที่ แสนยากเหลือเกินชุดสีฟ้าฟ้ารองเท้าสีเทาเอ้ยสีน้ำตาลเนาะกับผมสีชมพู
ใช่
ชมพูปะไม่รู้เหมือนกัน
อืมบอกไม่ได้ครับผม
ตอบได้ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยผมขอเบิกคำใบ้ได้ไหมครับ
คำใบ้นะครับเรื่องนี้เป็นการ์ตูนเป็นในการ์ตูนในรั้วโรงเรียนนะครับผม ครับแล้วก็
แหม
ตัวละครนี้จะมีเป็นภาคแยกของตัวเองด้วย ครับ
หน้านี้ <chuckles>
ครับ
มีภาคแยกเป็นของตัวเอง
ใช่ครับจะเป็นภาคย่อยออกมาครับซึ่งภาคหลักอาจจะไม่จะเป็นของอีกตัวละครหนึ่ง
ผมก็เดาไม่ออกเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าตัวอะไรกัน
ลองตอบได้ครับผม
แม่ เอ่อผม เอ่อ ผมมีอีกหนึ่งคำถามครับไม่รู้ว่าถามได้หรือเปล่า
ถามว่า
เก่าไหมครับการ์ตูนเรื่องนี้
อืม ถ้าเทียบก็ กลางๆครับไม่เก่ามากไม่เก่ามาก
กลางๆไม่เก่ามากนะครับ
ใช่ครับ
ผม เอ๊
ผมจะใบ้เป็นช่วงน่าจะช่วงคิดว่าช่วงมัธยมประถมมัธยมช่วงรอยต่อตรงนั้นครับ กลาง
อืมเดาได้ยากนะครับเนี่ยงั้นผมขอตอบว่า เอ่ออืม แป๊บนะครับผมชมพูเอ๊ยผมสีม่วงเนาะ
ๆใช่ครับผม
ชุดสีฟ้ารองเท้าสีน้ำตาล แล้วเป็นถุงเท้าแบบถึงขาเนาะเออใช่
อ่าใช่ครับ
เอ๊ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวจากในเรื่องของ Haruhi หรือเปล่า
นะครับยังไงครับผม
เอ๊ะแต่ผมก็ไม่มั่นใจครับไม่ <tsk> ไม่มั่นใจมากเลยครับ
ลองตอบได้ครับอย่าลืมว่าคุณสามารถตอบผิดได้ถึงสองครั้งนะครับผมอย่าลืมนะครับ
เออโอ้โฮ2ครั้งนี่ถือว่า เป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่นะครับเนี่ยแต่ผมก็ยังเดาไม่ถูกเลยครับ
ใช่ครับผม ลองตอบได้ครับลองตอบได้
ถ้าเกิดผม ถ้าเกิดผมบอกว่าขอผ่านนี่จะปฏิเสธเปล่าครับ
ถ้าผ่านก็คือคุณจะเสียข้อนี้ไปเลยครับผม
หรือหักคะแนนเลย แม่
แต่คุณอย่าลืมว่าตัวละครอ่ะมีทั้งหมด10ตัวนะเท่ากับว่าคุณอ่ะมีโอกาสพลาด สามตัวละครพลาดได้ถึงสามตัวละครนะกรณีที่คุณไม่รู้นะครับผม
อืม ผมขอผ่านครับ
โอเคผ่านนะครับงั้นเรามาดูเฉลยข้อนี้กันนะครับ นี่ครับเฉลยครับยูกินางาโตะจากซูคุมิยะฮารุฮินะครับ ถูกเรื่องนะครับแต่นิดเดียวจริงๆครับ
แม่เสียดายจริงๆครับ
จำชื่อไม่ได้นะครับผมโอเคต่อไปเราไปดูตัวที่สองกันเลยดีกว่าครับ มาครับ
ผมขอตอบว่าเป็นโกฮังจาก Dragon Ball ครับ
คำตอบ คุณตอบว่าโกฮังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
What the
ยังไม่ใช่ครับ
ขอตอบว่าซุนโกคูครับจาก Dragon Ball เหมือนเดิมครับ
คำตอบที่สองเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับผม
ใช่ครับ
คุณโกคูเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
Yes
อะไรถึงทำให้คิดว่าเป็นโกฮังในตอนแรกครับผม
แม่ ผมดำเหมือนกันครับ
อ่าโอเคเพราะว่าด้วยความว่าเรื่องนี้พ่อลูกเขาแต่งตัวคล้ายๆกันอยู่แล้วด้วย โอเคครับผม อ่าคุณแบงค์ได้ไปแล้วหนึ่งคะแนนนะครับผม ไปดูตัวต่อไปตัวที่สามกันเลยครับ
Yes เอ๊ะ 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 มันเป็นตัวละครเหรอครับ
เป็นตัวละครครับ
ขอแนวได้ไหมครับ
แนวค่อนข้างจะ
แนวเรื่องครับ
มีมาหลายซีซั่นแล้วด้วยเรื่องนี้
มีมาหลายซีซันด้วยเรื่องนี้
ใช่ครับ เรียกว่าเป็นหลายภาคแล้วกันหลายภาคเลยมามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยครับผม
หลายภาคมาเรื่อยๆด้วยอื้อฮือ สีน้ำตาล
ครับผม
เดาได้ยากครับ <chuckles> เดาได้ยากมากขอคำใบ้เพิ่มเติมอีกได้ไหมครับ
คำใบ้เหรอครับ ค่อนข้างเป็นตัวที่ดังในระดับหนึ่งเลยดีกว่าครับ
ดังระดับหนึ่ง
ใช่ครับอาจแต่อาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวเอกที่โผล่แต่คือเป็นตัวที่มีชื่อเสียงในเรื่องนั้นอยู่บ้างฮะเป็นตัวที่คนรู้จักครับ
โอ้ไม่นะยากเหลือเกิน อืม เอ๊ น่าจะคอสีน้ำ คอตรงตัวสีเทา สีดำ แล้วก็ตรงหัวสีน้ำตาล ตาสีชมพูหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจ ผม ยากครับ ขอ
ลองตอบก่อนได้ครับถ้าเอาผมขอบอกก่อนว่าถ้ารอบแรกคุณตอบผิดรอบสองผมจะบอกชื่อเรื่องให้อ่ะถือว่าข้อนี้อาจจะยากจริง
ขอผ่านเลยแล้วกันครับ ผม ขอตอบว่าเป็นอาจารย์จากMy Hero ครับผม
ๆอาจารย์ <laughs> จากไมฮิโร่
ผมไม่รู้ชื่ออาจารย์เหมือนกันนะครับ ผมนึกถึงอาจารย์
โอเคถือว่าผิดครับไม่ใช่นะครับผม เรื่องนี้มาจากเรื่องโปเกมอนครับ
จาก Pokémon เหรอครับ
ใช่ครับผมโปเกมอนครับ
เออ เป็นตัว ขอตอบครับผม ขอตอบว่า
ครับ
Digda ครับ
ดิก้านะครับ
จาก Pokémon ครับ
ดิก ร่างไหนครับ
ร่าง 3 ตัวครับผม
ร่างสามนะครับ
อา ครับผม
คำตอบดิก้าร่างสามเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมแต่ผมให้ครั้งนี้นะเพราะว่าจริงๆเขาต้องเป็นดิกทริโอนะครับผม
Yes
คือว่าผมให้แล้วกัน
อ๋อชื่อแรกเขาชื่อ Digda เนาะ โอ้โฮ
อ๋อใช่ครับร่างแรกก็เป็นดิก้าครับผม
อืม อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมจำแค่ Digda ผมไม่ได้จำ Dugtrio ครับ
โอเคครับถือว่าสองคะแนนแล้วนะสามตัวสองคะแนนก็โอเคครับไปไปตัวที่สี่กันเลยครับผม
ขอตอบว่า Miku จาก เจ้าสาวผมเป็นแฝด 5 ครับผม
มิคุเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมเฮ้ยทำไมเรื่องนี้ตอบได้เร็วจังเลยครับ
Yes อ้อ Waifu ครับ
อ๋อโอเคครับผม ครับอ่าตอนก็มีทั้งหมด3คะแนนนะสำหรับคุณแบงค์นะครับผม ไปต่อไปไปที่ข้อ5กันเลยครับผม
ฮะ บอกว่า Lion King ก็เชื่อ ขอคำใบ้ครับ
ผมบอกก่อนนะว่าข้อนี้ถ้าสมมติถ้าแป๊กกับคือผมจะไม่บอกชื่อเรื่องนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสโคปได้เยอะเกินไป เป็นแนวอิเซไคครับ
เอ่อ โอ้โฮ Isekai
ใช่ครับผม
แล้วประเด็นคือ ผมขอเดาว่าเป็น Escanor จาก เจ็ดบาปครับ
คำตอบที่หนึ่งเอสคานอจากเจ็ดบาปเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผมไม่ใช่ครับ
What อืม โอ้ ไม่นะ
ตัวละครนี้อ๊ยู่ในกลุ่มพระเอกด้วยครับ
เอ ตัวละครกลุ่มพระเอก
ใช่ครับผม
บรรลุนิติภาวะยังครับ
ยังครับ น่าจะยังนะ
น่าจะยังเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อืม เป็นเด็กหรือเปล่าครับ
อ่าครับผมให้อันนี้เป็นคำตอบสุดท้ายก็คือเป็นถ้านับตามช่วงเวลาในเมก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับ
ขอตอบว่าเป็น Rudeus Greyrat จาก เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพครับ
รูเดียสนะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผมคำตอบก็คือฟิโยจากผู้กล้าโล่ผงาดนะครับ
No
ตัวละครนี้รู้จักไหมครับผม
ผมเห็น อ๋อรู้จักครับ Firo ครับ
โอเค
จากไมเอ๊ยจากผู้กล้าโล่ครับผม
ใช่ครับเนี่ยผมก็
น้องน่ารักครับ
อยากจะถามว่าเป็นเด็กไหมเป็นเด็กนะเพราะว่าถ้าตามเรื่องเกิดได้ไม่กี่ตอนเองนะครับผม โอเคครับไปที่ข้อต่อไปกันเลยนะครับผม
ยาเบ้ <chuckles> เอ๊ผมจำได้แต่ชื่อเรื่องอะ <chuckles> ว่าเป็นไอ้โรงเรียนพนัน แต่ผม จำไม่ได้อะ <chuckles> ผมขอคำใบ้ชื่อต้นได้ไหมครับขอคำใบ้ชื่อต้นแค่นั้นก็พอครับผมไม่ถามอีกเลยครับ
ขึ้นขึ้นต้นด้วยตัว Y ครับผมตัว Y
โตะฮะตัววาย
ใช่ครับชื่อขึ้นต้นด้วยตัว Y
เออ เอ๊ ช่างยากจริงนะเนี่ย
ตอนนี้ถ้าคุณผิดข้อนี้คือข้อต่อข้ออื่นต่อจากนี้คุณจะผิดไม่ได้แล้วนะครับผม
แย่แล้วไอ้โรงเรียนพนันแน่ๆที่ผมรู้แล้วประเด็นคือตัววาย
ใช่ครับ
ลงท้ายล่ะครับ
ลงท้ายเหรอครับ อืมลงท้ายเป็นตัวโอครับ
เอ่อใบ้ผิดได้2ครั้งเนาะ งั้นผมขอ
ตอบผิดได้สองครับไม่ใช่ไม่ผิดได้ตอบผิดได้สองครั้งครับผม
งั้นผมขอตอบครั้งแรกก่อนนะครับผม
ครับผม
ขอตอบว่ายูกิโกะครับผม
ยูยูอะไรนะครับ
ยูกิโกะครับ
ยูคิโกะ
ครับผม
ครับยูคิโกะเป็นคำตอบที่ผิดนะครับยังไม่ใช่ครับ
อืม
แต่ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
เอ่อ เอ่อ ช่างยากจริงๆนะครับเนี่ย <chuckles>
ยากครับ
ถึงแม้จะเป็นตัวละครที่อาจจะรู้จักเนาะแต่ผมก็เดาชื่อไม่ถูก ผม ขอตอบแบบไม่ confirm แล้วกัน ว่าเป็น ชื่ออะไรดีหนอ เออเออมีคำใบ้เพิ่มเติมอีกไหมครับ
คำใบ้เหรอครับ เอาผมบอกเลยว่าเขาชื่อที่ขึ้นว่ายูอ่ะถูกแล้วครับอันนี้ผมใบกันนะว่ายูยูถูกนะ ตัวขึ้นต้นที่คุณตอบมาตอนแรกก็คือที่คำว่ายูถูกต้องแล้วนะครับผม
งั้นผมขอตอบครับผม ตอบว่า
ตอบว่า
ยูโนะครับ
ยูโนะนะครับ เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม ชื่อก็คือยูเมโกะนะฮะ
อืม แม่อืม
จากคาเกคุที่ถูกต้องแล้วแต่เสียดายจำชื่อตัวละครไม่ได้นะครับเอาละครับคุณแบงค์ถือว่าผิด3 ข้อนะครับ
ไม่ หมดโอกาสแล้ว
หลังจากนี้ต้องถูกเท่านั้นนะครับถ้า ผิด ก็จะโดนลงโทษนะครับผม ไปครับไปที่ตัวละครต่อไปครับ
แย่แล้ว เออ ผมจำได้ว่ามันเป็นไอ้เป็ดจาก Gintama ครับผมแต่ผมจำชื่อไม่ได้ครับ
ผมไม่รู้นะครับผม
อย่าใบ้ ขอคำใบ้ได้ไหมครับ
คำใบ้อะครับคำใบ้อยากได้แนวไหนครับผม
ชื่อครับ
ชื่อเป็นชื่อของ ผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ได้เลยครับเป็นชื่อที่มีความยิ่งใหญ่ด้วยครับ
ชื่อของผู้ยิ่งใหญ่
ชื่อของคนระดับสูงเลยอะครับผม เป็น น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งเลยอะตำแหน่ง
มีโชโชเปล่าครับ <chuckles>
โชโชคืออะไรครับ
ตัวแบบโชกุนอะไรประมาณนี้เปล่าครับผมไม่มั่นใจครับ
อืบอกว่าเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่ของประเทศญี่ปุ่นครับ
ขอคำใบ้ตัวอักษรได้ไหมครับ
ขึ้นต้นด้วยตัวเอาตัวไหนครับ
เอาตัวท้ายครับ
ตัวท้ายตัวลงท้ายตัวเดียวนะครับลงท้ายด้วยตัว H ครับ
ครับผม What the
เอาละครับ
ตัว H
ใช่ครับลงท้ายด้วยตัว H ครับผม
ผมไม่รู้เลยครับ <chuckles> เฮ้ยเนาะตัว H เนาะผม
ชื่อจะมีทั้งหมด8ตัวอักษรนะผมใบเพิ่มให้8ตัวอักษรนะไม่ใช่ 8 พยางค์ครับ8 ตัวอักษร
8 ตัวอักษร เออ8ตัวอักษรนะครับผม
ใช่ครับผม
เดายากอย่างงี้นะ แต่เป็ดไอ้ตัวเป็ดจาก Gintama ถูกแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ถูกต้องครับผม
อ๋อครับผม อย่าใบ้ขอชื่อต้นได้ไหมครับเอ๊ยขอไอ้ตัวต้นน่ะตัวอักษรตัวแรกครับ
ตัวต้นขึ้นต้นด้วยตัว E ครับ
What What อะไรครับเนี่ย ผมไม่รู้เลยครับ <chuckles>
เออ ผมขออนุญาตเบิกผู้ช่วยนะครับคุณภูครับผม
ครับผม
ถ้าสมมุติคุณแบงค์เนี่ยตอบชื่อเรื่องถูกบอกลักษณะตัวละครถูกเนี่ยเราจะให้เขาครึ่งคะแนนดีไหมครับผม
อืม น่าสนใจนะครับ
แต่ต้องบอกตัวละครถูกใช่ไหมครับผมต้องเข้าใจใช่ไหมครับว่าเป็นตัวละครไหน
อืม ครับผม
โอเคครับ สนใจไหมครับคุณแบงค์ในการที่เอาครึ่งคะแนน
เออ เออผมสนใจครับดีกว่าไม่ได้คะแนนครับ
งั้นขอยืนยันตัวละครนี้ครับว่ามาจากเรื่องอะไรคือตัวอะไรครับผม
เอ่อเป็นเป็ดมาจากกินทามะครับผม
ครับผม
ไอตัวเป็ดๆที่ยืนข้างคาซึไอคาซึระ
ครับโอเคครับครับชื่อก็คืออลิซาเบธจากกินธรรมะนะครับผม ถือว่าข้อนี้ผมให้ครึ่งคะแนนแล้วกัน ตอนนี้มีคะแนนตอนนี้คุณแบงค์มีคะแนนอยู่เท่าไหร่ครับคุณภู
Yes
ประมาณสามครึ่ง3.55ครับ
3.5นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้คุณแบงค์ก็คือหมดโอกาสที่จะรอดจากบทลงโทษแล้วนะครับผม
ไม่เป็นไรครับผมขอคะแนนก็พอแล้วครับ
โอเคครับงั้นเราก็จะเล่นต่อไปเพื่อเป็น speed ตะเกียร์กันต่อนะครับผม
ครับผม
ไปครับข้อต่อไปครับ
ก็Shaman King จาก Shaman King ครับ
ชื่อตัวละครอะไรนะครับผม
Shaman King ครับผม
ชื่อชาแมนคิงเป็นคำตอบที่ผิดนะครับอันนั้นมันชื่อเรื่องครับไม่ใช่ชื่อตัวละคร
What ยาเบ้ อืม ขอคำใบ้ได้ไหมครับ
คำใบ้เหรอครับ คำใบ้เอาเป็นคำใบ้ประเภทไหนเอ่ยครับ
คำใบ้ชื่อเหมือนเดิมครับ
ชื่อเขาจะมีแค่พยางค์เดียวเลยครับ
ขอปิดท้ายได้ไหมครับ <chuckles>
ตัวลงท้ายคือตัว H ครับ ผมให้ได้แค่นี้นะครับผม
เอ่อ H
ใช่ครับตัวลงท้ายคือตัว H ครับ
What the ขอตอบว่าเป็น O ครับผม
O คำตอบที่ถูกก็คือ อาซากุระโยนะครับไม่ใช่ O คือตัว Y เป็นตัวหนึ่งนะครับ กับข้อนี้คุณแบงก์ก็ผิดไปอีกหนึ่งข้อนะครับผม ไปดูครับไปดูข้อต่อไปกันเลยครับผม
ไป ไปต่อครับสปิริตนักกีฬา
ครับผมข้อต่อไปครับ
เอียงวะครับเนี่ย น่าจะเป็นตัวจาก ของ Sword Art หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นตัวจาก Sword Art Online ครับผม
เอ๊ มันน่าจะเป็นไอ้ตัวเล็กๆนะถ้าผมจำไม่ผิด จาก Sword Art แน่ๆอยู่ทุกภาคแน่นอน ใช่ไหมครับ
ทุกภาค ทุกภาคอยู่ครับอยู่
อยู่ทุกภาคแน่ๆผมจำได้ครับแต่ จำชื่อน้องเขาไม่ได้นี่แหละครับ
ไม่รู้นะครับผม
เออ พยางค์เดียวเนาะหรือสองพยางค์
พยางค์เดียวครับพยางค์เดียว
เอ่อขอใบ้ชื่อต้นนะครับ
ขึ้นต้นด้วยตัว Y เหมือนเดิมครับ
ยูครับ
ยูสะกดยังไงครับ ขอคำยืนยัน
YU ครับ
ยูเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผมแต่ใกล้เคียงนะครับ
ขอตอบครับว่าเป็นยุยครับผม
ยุยเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผมยุยจากซอสอาร์ต
เกือบผิดแล้วดีนะ
อืม
ดีนะ
โอเคครับไปสำหรับข้อสุดท้ายกันเลยนะครับผมไปครับ
อืม ชุดสีแดงเหรอครับ
ชุดออกเป็นแดงชมพูครับผมแดงชมพู
เมะใช่ไหมครับ
เมะครับ
<giggles>
เมะครับเมะครับ
นึกว่า นึกว่าตัวหลุดมาจากเกมนะครับเนี่ย
เออเป็นเมะครับ
ใบ้ยาก
เป็นเมะครับผม
ใช่เป็นพี่น้องเปล่าครับ
พี่น้องไม่ใช่ครับ
เอ่อขอคำใบ้ แนวเรื่องครับผม
แนวเรื่องอีเซไคครับผม
แนวเรื่อง Isekai นะครับผม แหม ผู้หญิงใช่ไหมครับหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
ใช่ผู้หญิงจากในเรื่องของจอมมารเปล่าครับ
จอมมารไหนครับ
จอมมาร Arnos Vordigo นะครับ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ่า
ไทม์เรื่องนี้จะอยู่ประมาณมัธยมปลายครับน่าจะช่วงมัธยม มัธยมครับช่วงมัธยมเลย
ใช่แบบไอ้จอมมารในร้านซึนเปล่าครับผม
จอมมารในร้าน
เอ๊ยจอมมารร้านแม็กครับผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
เอ๊หัวเหลืองๆแน่
ผมใบ้เพิ่มเติมว่าเป็นทรงผม twintail ด้วยนะ
ๆทรงผม Twintail
ใช่ครับผม
ใช่ น่าจะเป็นตัวจากเรื่อง Re:Zero หรือเปล่าครับ
อ่า ใช่ครับจากเรื่อง Re:Zero ครับผม
หัวสว่าน Twintail หัวสว่าน ตัวเล็ก เนาะ
ครับผม
เอ๊ ขอคำใบ้ชื่อนิดหนึ่งครับ
เอาให้เอาตรงไหนบ้างครับผม
สระครับ
สระ สระเอียครับ
ผมขอตอบว่าเปียครับ
เปีย
เปีย น่าจะเปียโกะมั้งครับขอตอบอย่างนั้นไว้ก่อนครับ
เปียโกะนะครับผม เป็นคำตอบที่หนึ่งนะครับเปียโกะผิดนะครับยังไม่ใช่ครับผม
ครับผม What the มีกี่พยางค์ครับ
สองพยางค์ครับ
2พยางค์นะครับ
ใช่ครับผมสองพยางค์ครับ
อ่ะไหนๆผมก็เสียคะแนนแล้วผมขอตอบคำสุดท้าย แบบมั่นใจว่ารูเปียครับผม
ยูเปีย เป็นคำตอบที่ผิดนะครับคำตอบที่ถูกก็คือเบียทริกนะครับจาก Re:Zero นะครับผม
อือ ประเด็นคือ
ครับ
ประเด็นคือไอ้แขน Subaru <chuckles> มาอยู่ตรงไอ้นี่
ใช่ครับผม ครับ
เลวร้ายครับ
คุณภูมิครับคุณแบงค์ได้ทั้งหมดกี่คะแนนครับผม
โอ้โอ้ทั้งหมดคะแนนที่คุณแบงค์ได้นะครับก็ทั้งหมด3.5คะแนนครับ
3.5คะแนน นะครับผม
จาก กี่ข้อนะครับจากกี่ข้อนะครับ
จาก10ข้อนะครับเอ้ยคุณภูมิครับ 4หรือเปล่าครับเพราะว่าข้อยุยเขาตอบถูกนะ
แม่
โอ้จริงด้วย
4.5 ครับ
4.5 ครับ
ห้า
ประเด็นคือเราตั้งไว้7ข้อนะครับผมคุณแบงค์ครับบทลงโทษของคุณก็คือเลี้ยงขนมหรือข้าวทีมงาน หนึ่งอย่างคนเดียวนะคนหนึ่ง
อ้อครับผม
อ่าครับผม ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นบทลงโทษที่ดีนะครับผมแม่
ครับผม ตอนแรกก็ครั้งแรกทางคิดบทลงโทษมาก็คือให้เลี้ยงทีมงานหนึ่งอย่างนะครับแต่ไม่ได้บอกกี่คนผมเลยว่าสโคปให้คนเดียวดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปนะครับผม
ครับ
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแบงค์ด้วยนะครับที่มาร่วมสนุก ในเกมทายอนิเมะ EP ที่3ของเรานะครับผม เป็นไงบ้างครับคุณแบงค์
ก็ถือว่าได้มามีโอกาสมาไทยอีกรอบเนาะก็ถือว่าตื้นตันใจ
ครับผม
หรือเปล่า <chuckles>
ถือว่ายากไหมครับรอบนี้
ก็น่าจะยากนะครับแต่รู้สึกว่าถึงแม้จะโจทย์จะเล็กลงแต่ก็ยังยากขึ้นนะครับเนี่ย
ยากขึ้นนะครับผม
ครับผม
ถ้ามีโอกาสอยากกลับมาอีกไหมครับ
ก็อยากนะครับแต่ของ่ายๆกว่านี้ได้ไหมครับรอบต่อไป
ของง่ายกว่านี้นะครับผม โอเคครับ ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม ติดตามพวกเราชาวหักเล็บด้วยนะครับผม วันนี้ผมพีพิธีกรครับผม
ผม แบงค์ผู้ทายครับ
ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเองแบงค์จากผู้แพ้ในคลิปที่3ของ ไทยอนิเมะเนาะซึ่งบทลงโทษผมก็คือการซื้อของเลี้ยงเพื่อนซึ่งผมก็ซื้อไก่ แหละกับน้ำมาเลี้ยงเพื่อนผมแต่ ผม บอกดีไหมว่า ให้ใครดีแต่ผมไม่ออกแล้วไม่บอกแล้วกันเอาเป็นว่าถ่ายแค่นี้พอแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ